สบายดีจ้าสบายดีทุกคนเนาะค่าวจะพหมายศิลปะกิจโมือนี้จะมาสอนวิธีการอัพโหลดอัพโหลดวิดีโอลงใน Facebook p a พ e อัพโหลดแนวใดบอห้ภาพมันมั่วบอห้ภาพมันเบอร์ไภาพมันให้ภาพมันไก่เคียงหรือวะห้ภาพมันบบ,บ,บเปลี่ยนะนะห้ภาพมันชัดเจนคือกับวิดีโอที่เอาแตง่งออกมาที่เท่า อัปโหลดออกมาเนะาะแล้วก็วิธีใส่หน้าปกของวิดีโอซึ่งว่าจะเป็นอะไรนั่นไปลุยกันเลยอ่าแนะนำว่าให้อัปโหลดผ่านอ่าหลังก็คือหลัางเฟซบุ๊กเนาะก็ะคือแบ็กอัพของเฟซบุ๊กบ่อยบ่อยอัปโหลดผ่านเฟซบุ๊กโดยตรงนะถ้าอัปโหลดผ่านเฟซบุ๊กโดยตรงหันมันจะบ่สามารถใส่หน้าปกได้ เพราะว่าเฟซบุ๊กมันจะเลือกม,มันเฟซบุนะ๊กแลมันจะเลือกให้เฮามันจะเลือกอ่าน,นาปกให้เฮาโดยอัตโนมัติเลยถ้าเอาอัพอัพโหลดผ่านเฟซบุ๊กนะแต่ถ้าเฮ้าไปอัพโหลดยูทีอัานลังเฟซบุ๊กนั่นก็นคืออ่า Google Chrome ถ้าไปอัพโหลดยู่ g ูเกิลโค้ดนะถ้า,าไปอัพโหลดยู g l e Chrome ดนะมันจะเฮ้าจะสามารถเลือกนาปกของเฮาได้เองเนาะโดยที่ว่าบ่ต้องให้ Facebook มันเลือกให้เฮ้าเนาะ ซึ่งว่าจะเป็นวิธีแน่นๆน่นะมาติดตามกันเลยจ้าฮับอิดเขามานี่เลยนี่ฮามาแปลงให้มันเป็นหน้าแลท็อปก่อนนะฮับอิดเนาะแปลงให้มันเป็นหน้าแลท็อปก่อนแล้วกลับไปเขานี่ให้นี่บอกห้ยฮาเบิร์มันล้างสะนี่จับซมิมตก่อนเขามาอิดเป็นจับซาเมตแลให้บอกเลทท็อปไซส์นี่ฮาแปลงให้มันเป็นหนา้าแลทท็อปโอเคแล้วฮักกับทีมเสียเลย เพื่อเว็บเฟซบุ๊กคอมนี่แหละอืมมันก็นจะขึ้นฮนดิให้มันเป็นหน้าแล็ปท็อปมันก็นจะขึ้นเป็นหน้าแล็ปท็อปเฮ้านี่มันก็นจะเป็นหน้าตาแนวนี้ถ้าเป็นหน,น้าได้คล้ายๆคล้ายๆกับหน้าเดียวกับหน้าคอมพะนะอืมแล้วนี่มานี่มาเข้าเพจที่ว่าเพจที่เราจะอัพโหลด เลือกเพจโอเคเนาะนี่เขียนอ,อะไรเลือกอัพโหลดเมื่อกี้มันอันนี้เนาะมันเด็มันกระเด็นออกมันกระเด็นออกพอะน้นอัพโหลดไหมนี่วิดีโอที่จะเลือกนี่มันก็นจะมันก็นจะมาโซนาะนี่ให้เฮ้าเวลามันมาโซนาะนี่ให้เฮาแล้วเป็นบ นีเลยก็คือนี่เห็นบ่ Facebook มันจะเลือกหน้าจอให้เฮาเห็นบ่หน้าจอแบบเฮาบ่มักหน้าหน้าจอนี่น่ะข่อยจะเอาหน้าจอแบบคล้ายๆว่าหน้าปกใหม่ Facebook มันจะเลือกหน้าปกให้เฮาแบบนี้แต่ว่าเฮาบ่มักหน้าปกแบบนี้นะเฮาสามารถมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนหน้าปกใหม่ได้ทําอิดอืมเฮามาใส่หัวขอก่อนบ่เฮาสิใส่หัวขออีหยัง คมบรรยายเนาะถ้าเ้าเป็นห้าโพสลงในคอมนะจะไงก็หนีจะไวก็หนีจะถ้าโพสในอันนี้มันมันอยากสาหน่อยนึงกาบอเป็นยังเนาะเพราะว่าในโทรศัพท์มันมันมันบอกคอยอันชีโอเคไปได้นะมันอยากอยากสาหน้อยหนึ่งกะกะอดใจเมืองน้ำันเนาะ ก็พยายามอย่าค,คิดไปมันจะสันที่สุดเลยแล้วแท็กนี้จําเป็นต้องใส่เนาะเป็นยัง,งึงมาต้องใส่แท็กเพราะว่าหาเหาใส่แท็กนดมันจะช่วยให้ผู้คนนะสามารถค้นหาวิดีโอแล้วว่าให้ข้าเจ้าหัวนะเห็นวิดีโอเฮาไรา้ขืนช่ด่คอยสนใจอยากเหยนหูเกี่ยวกันตาต่อวิดีโอเสียนหาเหาไปใส่แท็กค่นนะเวลาเขาเสิร์ชนั้นเซิร์ชนี้ไปนะมันก็นจะข้นของเห่าได้ง่าย กแท็กนี่จำเป็นต้องใส่สาหรับข่อยว่าจำเป็นต้องใส่เนาะนี่ก็จะใส่แกะไขเพจอ่าใส่แทก็กจำเป็นต้องใส่เลยแกะไขเพจ เนาะแล้วก็เฮ็ดลูกนำ้ำคาว่าาษลลาว่าจะจุดเออจุดนี่แหละจุดแล้วก็เข้าเฮ้าใส่คีย์เวิร์ดที่ว่าคนจีคนฮาลาที่สุดนะอืมอ่าอัพโหลด นาปปกอัพโหลดนาปปกแล้วก็อัพโหลดนาปกกนาปกแล้วก็ใส่วิดีโอวีดีโอจุดเอาแตงหูเอาเขาจะใส่ แต่ว่าแท็กเขาสมัครมาแกะไขที่รังไหนเนาะว่าเขาจะใส่แท็กแนวใดเนาะ mm hmm. แล้วตัวนี้อาจจะโดนเกินไปแน่นอะตัวนี้มาแกะไขอันเขื่อนมาแกะไขหนาปุ๊บขึ้นหนาปุ๊บแบบมีมมมกพสินะมาแกะไขเลยนี่แล้วเขากำมาเลือกวันนี้นะนี่มาเขาตะลุมพี่แล้วรูปภาพที่ว่าเขากำหนดเองเข้าเขาจะใส่รูปภาพตัวใดที่ว่าเข,า,เขากำหนดเองเข้านะนี่นี่ วิดีโอตัวนี้เอ้ยูเรื่องวิดีโอตัวนี้หูภาพตัวนี้เห็นบ่เมนหูภาพเท่เาแตงหูภาพเท่เากำหนดเองนะแล้วหากกดทัดไปทัดไปในเทคนี้ฮาก,กจะมาเบิง่งเห็นบ่าการเพยแพร่ของเรานะเฮาจะเพยแพร่แบบไรเฮ้าจะเผยแพร่แบบมีกกำหนดเวลาบ่าอ่า เฮ้ยแพร่ตอนนี้เลยบอสินะถ้าสมมติว่าเฮ้ยแพร่แบบมีกำหนดเวลาห้ากระต่างไ้มันให้มันไปสตาร์ทตอนจักโมงจักโมงก็คือตัวน,นี้มือมือมือนีมือมอือ่นมันเป็นวันที่ห้านะฮาก็จะให้มันสตาร์ทตอนอืมคอยจะให้มันสตาร์ทตอนเออวันที่หาถึกแล้วแล้วมาเบิง้งไ้มันสตาร์ทตอนจักโมงสินะเฮากะไปเลย มาปรับมงดีอยวาปแบบนึงแบบนึงมันกระจังจะจะไปสู่ให้หาก็คือตอนนี้วิดีโอมันยังอัปโหลดอยู่เนาะ,ะตัวนี้เลยบัดก่อนนี้แบบนี้แล้วมาเซ็คขึ้นบาใส่แท็กเพื่อกำหนดคำต่างต่างผู้ควรอาศัย ตัวนี้มันจะมีอันให้เฮาอ่านมางดอกตัวนี้วิดีโอแนะนําว่าให้ใส่เป็น hd เ้อเพราะว่ามันจะคมสัดแล้วมันก็นจะแจ้งดีตัวนี้นะก็ลวกัหลังจากเท่เาได้หูผ่าแบบต่างๆละเอียดแล้วแล้วก็มากําหนดเวลานี่เลยกําหนดเวลาตัวนี้ในกรณีที่ว่าเฮากําหนดเวลาให้มันให้มันโซโซเ็นโซโซมือ มือเทกํากหนดเวลานะแต่ทาห้าแบบให้มันโพสโพสหนากันนะก็ค,คือว่าให้มันโซเดียวนี้อัพโหลดเดียวนี้คือแบบมันก็จะมีตามนี้เลยเห็นบ่นี่นี่ถ้ากัะพิกเอาบอเพื่อแพรเดียวนี้บ่หรือว่าให้มันกาหนดอื่นบ่ตัวนี้คอยให้มันเริ่มโพสก็คือตั้งแต่เวลาเก้าโมงสิบสองนาทีเนาะําหรับ คลิปนี้กะยาวเกินไปแล้วเนาะขอบใจเลยละสำหรับผู้ที่วาเบิ่งคลิปนี้แล้วผู้ที่เ,เข้าใจเกี่ยวกับการอัปโหลดเรื่องการใส่หน้าปกต่างๆค่ะนะการสมารถสอบถามไดเนาะแล้วคลิปหน้าขอจะมาสอนเกี่ยวกับการใส่หน้าปกของ u t u b e เออบางคนอาจจะใส่หน้าปกของเพจเป็นบางคน,นอาจจะใส่หน้าปกของ y o YouTube บเป็นเพาะฉะนันอ่ากดติดตามเพจนี้ไว้แล้วจาสิห้ว่า าการสร้างเพจการสร้างสองทางยูทูบมันก็บบดิยากแล้วก็บวดงา่ายเท่าตั้งใจหรือว่าเฮาอยากเฮ็ดเะนะขอบใจได้ๆเนาะสำหรับผู้ที่บ่งคลิปนี้เนกาก็ฝากติดตามกดไลค์ like, กดแชร์ให้แน่ถ่ายอยากโหเก,กี่ยวกับวิธีสร้างเพจแล้วก็วิธีสร้างยูทูบต่างๆเนาะขอบใจได้ๆเนาะ